สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับนำเสนอนะครับตัวนี้เป็น Honda CRV Gen ที่ 1 นะครับ ตัวแรกนะครับ ปี 1999 นะครับ ใครสนใจในหาเอาไว้ใช้งานนะครับ ในราคา 99,000 บาทนะครับ รถอยู่ที่สวนผัก 27 นะครับ นนทบุรี สนใจอย่างไรมาชมกันเลย คันนี้ถือว่าสวยครับดูแลไว้ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เต็นท์เขารับมาแล้วด้วยครับ เขาก็เตรียมความพร้อมดูแลความสะอาดความสวยงามให้นะครับ ของซื้อของขายก็ต้องสวยนะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับ ลองชมดูก่อนถูกใจหรือเปล่านะครับ สภาพแบบนี้ราคานี้ก็ไปเจรจาต่อรองดูนะครับ เครื่องแน่นเกียร์ดีนะครับ 2.0 ออโต้ ครับไปตรวจสอบไปทดลองขับนะครับ ที่เหลือก็จะได้ตัดสินใจได้นะครับ ว่าสภาพโดยรวมลองประเมินดูนะครับ แต่ที่เขาแจ้งมาตอนนี้เครื่องเกียร์สมบูรณ์ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ยังไม่รวมราคาเจรจาต่อรองนะครับ ตัวนี้ ถือว่าสวยมากๆ และถ้าใครมีรถนะครับ ขับไปเทิร์นได้เลยนะครับ ตัวนี้เขารับเทิร์นด้วย ก็ลองโทรเจรจาสอบถามกันดูได้เลยนะครับ ส่วนผมก็นำเสนอเช่นเคยนะครับ หวังว่าพี่น้องจะได้รถสวยๆเอาไว้ใช้งานนะครับ ลองชมดูครับว่าสวยเข้าตาหรือเปล่า แต่ตัวนี้สวยจริงนะครับ พี่น้อง ก็ลองชมดูครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าใครชอบแนวนี้รับรองรถอเนกประสงค์สมชื่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายครอบครัวสายค้าขายสายท่องเที่ยว โอ้สบายครับ ลองชมดูก่อนได้เลย ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าใครยังมีรถที่ไม่ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ รถสวยๆกำลังมาเยอะๆเลยครับช่วงนี้ก็รอชมได้เลยนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งช่องนะครับ ขอพี่น้องได้รถสวยๆไปใช้นะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ